ไม้กีมันได้บ่นี่ ไม่เป็นลำเบิดเลยได้ เหลือแต่ลำใหญ่นั่นแหละ
มันยาวอยู่
แม่นๆเฮาต้องสู้ชีวิตเนาะอย่าให้ชีวิตมาสู้เฮาเนาะ
มันสู้แล้วมันสู้กลับแล้ว
มันสู้กลับแล้วเฮาก็อย่าไปยอมมันเนาะ
โอ้
โดย
นั่งอยู่หันหมู่แฮงเว้าแล้ว
เนาะลงมาบัดนี้อาบน้ำอาบใน มันค่ำมืดแล้วพากันหาอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ้พี่น้อยอันนี้คือชีวิตประจำวันเด้นี่เนาะถ้าบ่เฮ็ดนี่ก็นี่แหละพี่น้อย โอ้โตพี่น้อยเนาะ ของแท้ดีดอนี่ มันผู้หญิงบ่คือผู้ชายอยู่เทิงนะ อ๋อพี่น้อยเนาะของแท้ดอนี่เนาะ เอาเนาะตัดภาพเปิดกล้องมาพบเจอกันช่วงค่อยค่ำลงแรงเด้อเนาะ มื้อเช้านี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะก็ได้บอกเพิ่นว่าตอนแรกสิเข้ามาเยี่ยมมายามพอดีก็มารับลูกพี่น้องเนาะอยู่ในรถนี่แหละก็ได้ ให้เพิ่นเรียนอยู่รถนะก่อนเนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องเนาะฟ้าฝนตกลงมานี่ โอ้ย บ่บิแล้วพี่น้องเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรของใช้ต่างๆ เปียกหมดเลยพี่น้องเนาะ ตกก็ยังไคได้พี่น้องแต่ว่าขออย่าให้ มีพายุลมเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพายุลมเข้ามานี่จังใดก็บ่รอดเนาะพี่น้องเนาะมันอิ่มไปแล้วได้นี่พี่น้องเอ้ย เนาะเอาพี่น้องเนาะครับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อเนาะ เอาเนาะอยู่เขตทาง ไออาร์ตเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางแม่น้อยเนาะทาง สองพี่น้องคือเก่าเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โดย
สบายดีบ่เสีย
เอาสบายดียายเด้อเนาะ
โดยโดยโดย
เอาเนาะพ่อๆกัน
สบายดีเด้อ FC ทุกคนเด้อ
ช่วงค่อยค่ำลงแรงเนาะ เดี๋ยวเฮานี่ไมค์ก่อนเฮ็ดหยังกันเจ้าเฮ็ดหยังไอ้
โดย ซอไม้ไผ่นี่แหละ
ซอไม้ไผ่เอาเฮ็ดหยังไม้ไผ่นะ
แนบ แนบ แนบสังกะสีข้างบนข้างเทิง
ฮะ
เอาไปวางแนบสังกะสีข้างเทิง
เอาอ๋อตัวนี้เฮ็ดแนบซะบ่
โดย
โอ้
สังกะสีมันบ่ดีก็แนบเอาบ่เสียง
แนบเพื่อย่ามันปลิวมันหยังหั้นแหละเนาะ
โดย จักสิอยู่บ่อยู่แหละแนบก็ได้เฮ็ดไปจังซั่นแหละตามบ่มีนี่แหละ
เริ่มแต่จักโมงเฮ็ดอันนี้อ้าย พากันเฮ็ดนี่
ตั้งแต่2 โมง
บ่าย 2 โมงป้าช่วงแดดฮ้อนซ้ำนี่เนาะ
ตอนเช้าก็ตั้งแต่เช้าพู้นแหละ ตั้งแต่บ่เที่ยงเมื่อ
อันนี้คือเริ่มไล่ไม้เฮ็ดไม้ไปเลยบ่นี่นะ
โดย
อ๋อเพราะว่าฟังตัวนี้ยังทันได้ออกมานี่เนาะ แค่ว่ามัดค้อนใส่ซื่อๆ
เพิ่นว่าเพิ่ นว่าเอาไว้บาดสุดท้ายเพิ่นลงบ่ได้จังหน่อยเพิ่นลงบ่ได้ว่า
อ๋อตัวนี้บ่
โดย
อ๋อค้อนตัวนี้เนาะ
อาศัยมาลงอยู่ในหม้องนี้เด้
มามามาเห็นไหม
ดูหาเนาะเอ้ายืนไม้ให้ทางอันเอ้ยเพิ่น โอนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
เอา
ต่ำอยู่
นี่ ถึงบ่
ได้บ่
ถึงอยู่บ่
โอ้ดีเนาะดีเนาะ
ไปไป
ได้บ่
พอจะได้ไปสีสัตว์ออกมากลับคืนแล้วก็ปล่อยก็ได้
เด้เอาไปเลยไอ้บัดนี้ โอ้ เท่เนาะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันมีไผแน่เขามาหามื้อนี้อ้าย
มีเบาลี คนเดียวกับเบาเสียง
แต่พอดีออกไปแล้วเนาะ
โดยเบาลีมาประมาณบ่าย โมงกว่าๆกับเบายาว
มากับบ่ยาวบ่
โดย
เห็นแล้วบ่ยาวกันเนาะ
เห็นแล้ว
<laughs> สีแล้วอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
บ่แล้วดอกบ่เสียงเลย
ฮะ
บ่แล้วดอก
บ่มันยังอยู่ ซึ่งสิบ่แล้วหรอกเนาะ
โดย
เป็นหยังนั่นก็เบิ่งช่วงสิบ่ตกดอกมั้งฟ้าฝนก็เนาะอ้ายเนาะ
โดยขอให้เป็นอย่างสั้นเถอะ ตกกับบ่อยู่ดอกบ่เสียงเอ้ยเฮ็ด
แต่คือว่าอะไรมันก็ไปเบิดแล้วเนาะ
โดยคือบ่เสียงเห็นนั่นแหละ
โอ้ เฮงแท้นะ
โอ้อย่าไปมินเลยเด้อ
เนาะ อย่าลงคอนมินหลายได้ โอ้
ตัดปลายมันออกกันแม่ดีนะ
เนาะ เบิ่งเด้อแม่เด้อเนาะถึกแท้นี่บ่ บ่ร่ำมานี่ โอ้
ย้อนลงมาสิตัดให้มาย้อนลงมา
เบิ่งหาคานน่ะเนาะ
คันตัดยากเลยดอยย้อนลงมาพี่สิตัดให้มา
โอ้ นี่แหละพี่น้องเนาะมันสิออกกัน พอแก้ไขไปเนาะแต่ว่าฝนตกมาจังได๋มันก็รั่วนะพี่น้องเอ้ย เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เนาะ
ตัดไม้ให้กะ
เนาะเข้ามาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตเบิ่งนำกันอีกเนาะ
เพิ่นซอยจะมีก็มีแฮง
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เองเลยที่ไหนจ๊ะ น้องมาหาก็ยังมีแฮงเลย
<laughs> ขึ้นแต่จักโมง
ขึ้นไป7 โมง วันนี้ก็ลงไปพักประมาณนั้น 40 นาทีนี่แหละ
โอ้ เอาเนาะบ่แล้วกับมื้ออื่นจังต่ออีกเนาะ
เพื่อมันแล้วมื้อนี้แหละ
อันเจ้าตอกตะปูเอาบ่
ตอก ก็ได้
หรือว่าเอาลวดมัดเอาบ่
ก็ที่บ่ตอกนะ ไม่มันคดมันบ่แหละ วันนี้ตอกแล้วก็ดึงขึ้นตอกแล้วก็ดึงขึ้นแล้วมันบ่ถึกไม้เทื่อแล้วก็ เฮ็ดอันนี้เอาซะ ถ้ามันบ่อยู่แล้วก็
<laughs>
แล้วจะบุญจะกรรมเลยเนาะ
ถือว่าเต็มที่แล้วนี่ก็เนาะ สุดๆแล้ว
เพราะว่าสิบ่ไปดอกว่า เพราะว่าโอเคแล้วได้ทำนี่ได้
เอาไม้แนบไว้แล้วก็ ตะปูตอกใส่เนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งทางพื้นก่อน โอ้ โห ตัวนี้ โซนนี้ต่อคอนออกมานี้อันนี้เนาะ ดีแต่ว่าสอดไม่ลายเนาะ มัน
นิดกระดอนนี่แหละมาไว้
ยำมันเย่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยจะเป็นแล้วเหรอ
ใช้เจ้าอยู่ลงมินลายเด้อ
โอ้ย ถ้าตัวสั้นตัวนั้น บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันมี ใส่ทั้งลุ่มก็ได้
นู่นนี่ก็ต่อเอาอันนี้เนาะ
เขาก็เคยใส่ทั้งลุ่มเลยเด้
โอ้เนาะลงมินลายเด้อเนาะมัน <laughs> ไม่นั่นซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้
เอามาทำไม้อีกสองไม้ก็ได้สองไม้ก็พอแหละ
อ๋อเห็ดแหนบเครื่องไปแบบนี้เลยนี่เนาะ
เครื่องไว้วันนี้มันก็ยันไว้เขาก็มัดเสือกจองจองมันก็สิไปอยู่บ่แหละ
โอ้คักยุบแบบนี้
มันเขาก็มัดเสือกจองจองเอาไม้ตัวนี้มันก็ยันเลยดิวันนี้ทั้งเครื่องหัวนั่นก็
มันสิถึงอยู่บ่ตัวนี้
อันแม่ก็ตอกนะไปนั่งเลยนี่เลย
ตัวนี้สิถึงอยู่บ่ตัวนี้
มัดส่วนนี่เนาะ
โดยมัด
ตัวเทิงนึงก็มัดเนาะ
ส่วนดึงไว้
นี่ก็มัดส่วนไว้
มันทำมันไปเท่านี้เพิ่นก็จะไปเฮาอยู่หรอวะ มันทำนี่ก็จะโอเคหรอวะ
เดี๋ยวก็ตอกอัน หมองกลางไว้เดี๋ยวก็ยึดมานี้เนาะ
โอ้ย
มายังบาดนี้ เอาไม้เต็งอีกบ่
โดย
เนาะจังไดก็ค่ำได้แป๊บเดียวเนาะ เวลานี่
โดย
เป็ดไก่กานี่ ไปสะเบิดสะคือเงียบแท้นี่
ยังอยู่ทงอยู่เลยบ่เชียงเอ้ย
<laughs> โอ้พี่น้องเนาะพี่ดอเราเห็นนี่ ข้างนี้เนี่ยสิโอเคอยู่บัดนี้เนาะ ฝั่งนั้นบัดนี้เนาะ ฝั่งนั้นก็ต้องเฮ็ดใหม่บ่แม่
ทางนั้นพ่ออะไรสำนั้นแล้ว
บ่เฮ็ดใหม่เนาะ
โอ้ มีแต่หาไม้หายังมาถึงเอายา
เออ
นั่นแหละ
ไม่กีบเอาว่าไม่กีบ ไม่เป็นลำมันเบิดเลยได้
มีกีบบ่ ได้อยู่บ่เนาะ
ได้อยู่ว่า ไม่เป็นลำมันเบิดได้เหลือแต่ไม่กีบเอาบ่
สังกะสีนั่นขาดไปแล้วนะเนาะ
โดยแยกออก
ขาดเปื่อยไปเบิดเลย
ใช้บ่ได้แล้ว
ใช้งานบ่ได้แล้วเนาะ
คันจะใช้ก็มีแต่ตัดเอาช่วงสั้นๆนั่นแหละ ไม่กีบมันได้บ่นี่ ไม่เป็นลำเบิดเลยได้ เหลือแต่ลำใหญ่นั่นแหละ
มันยาวอยู่ยาวบ่
ยาวอยู่
ยาวอยู่ได้อยู่ชุดพุ่นแหละ ได้อยู่ไม่กีบกะตะปูตอกเอา
เอาอีกอันเดียวก็โทษนะ
ตัดก่อนเด้อ
จักสิ
อย่างนั้นคือเห็นทางควันหนูเนาะ
<laughs> โอ้คักๆพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
ไม่นี่ก็หน่อยเนาะ
อันนี้แหละเพิ่นฮ้องว่าผู้เฒ่าสู้ชีวิตนี่แหล้วเนาะ
โดย
อย่ามันเลย
ชีวิตมันสู่กลับบ่เสียงเอ
คนยากจนกระทั่งมัน้ว่า
ย
<laughs>
ชีวิตมันสู้ครับบ่เชียงเอ้ย
เป็นมาดีครับ
แม่นๆเฮาต้องสู้ชีวิตเนาะอย่าให้ชีวิตมาสู้เฮาเนาะ
มันสู้แล้วมันสู้กลับแล้ว
มันสู้กลับแล้วเฮาก็อย่าไปยอมมันเนาะ
ให้เฮา โอ้
โดย
นั่งอยู่หันหมู่แห่งเว้าแล้ว แล้วก็บ่แค่คนเว้าอีกเด้ ไปเว้าตายบ่เว้าแล้ว
อย่าให้อันชีวิตเนี่ยมาสู้เนาะเฮาต้องสู้มันเนาะ
โอ้ ในชีวิตสู้เฮาบ่ได้เฮาต้องสู้มัน
<laughs>
มีกินมีอยากก็ยังเฮาสู้นี่แหละ อ่อนแอเท่าไรมันแห้งแล้วแกเรื่องความทุกข์ความยาก
แม่นนั่นแหละยังเฮ็ดใช่เนาะ มันสิว่ากับความเข้มแข็งนี่มันมักการความขยันเนาะ
โอ้
ความอดทน
ความอดทนที่ใช้ความสำเร็จอยู่บ่ทันแหละ ย่านแต่มันบ่มีแห้งสู้
<laughs>
<laughs> ถ้าเจ็บไข้เลยยอมสุดๆเด้อเรื่องแม่นี่เด้อ เพราะว่าเกิดมามันเป็นมาดีโลกโลด
เออ
บ่มันนี่ได้
พอเฮ็ดได้นี่ไปสินี่คือแม่นบุกเต็มที่โลดเนาะ
โอ้มันคืออ่อนแอทำไมก็ได้เอาจังไดเนาะ
เอาลำใหญ่นี่แหละซะ
โอ้ลำใหญ่ตอกบ่ได้หรอก
เอาตัวนี้แหละ ยามัน
ใหญ่โพดซ้ำนี่นี่เนาะสำลักหัวนี่ บ่ได้หรอก จะได้คันเอาขึ้นไปเต็งไว้ ยันว่าตอกบ่ได้หั่นหรอก มันลำใหญ่ซ้ำ
เอาตัวนี้บ่ แต่มันสิถึงบ่ล่ะ
บ่ถึงเอาตัวนี้แหละพอแล้วครับเอาไว้โลด
มือลมปิวมาน่ะพี่บ่ตกฮอดพี่บ่สังกะสีนะ
ไปเบิดผู้แถวเรามีแต่สังกะสี
โดย ไปอยู่สังกะสี
โอ้เต็มเบิดนั่นหม่องทางนี่บ่
ว่ามันแมงเม่าบินมา
<laughs> เนาะ นี่แหละเพิ่นฮ้องว่าสู้ชีวิตเนาะ
โดย
สู้ชีวิตอย่าให้ชีวิตมาสู้ ต้องแล้วนี่
เอาดีได้ บ่อยากให้คนดูถูกอีก ฉันคือคนใจบุญหัน บ่ดูถูกเลย
สู้สุดความสามารถบ่เสียงเอ้ย
เรียงมาพี่เนาะ
ตอกนั่นนี่แหละสังกะสีมันก็บ่ย้าย เพราะว่าเขาบ่ได้ตอกตะปูครบเด้ บัดไม้มันงอแงเขาตอก
อืม
มันเลยเสียนไปเสียนมาให้บ่ถ้าเราตอกหลายก็ มันมันก็บ่ตอกก็ถือไม้เด้ไม้มันงอแงเด้
แม่นนั่นแหละมัน สังกะสีมันก็เก่าแน่เนาะ กับมันไหม้
บ่ได้แล้วก็เอาแบบนี้ซะ
ก็บ่ตรงเนาะ เออพี่น้อง หนึ่งแล้วบ่เข้าชุมเจ้า หนึ่งเข้าแล้วบ่ไอ้
บ่ได้นึ่งดอกบ่เสียงนึ่งแต่เช้าพุ่นแหละกินข้าวเย็นเอา
กินข้าวเย็นเอา
โดย
อ๋อ
มันมีอยู่ลำหนึ่งแต่มันใหญ่
พอแล้วล่ะวะ
นี่
เมาก็อย่าติ พอแล้วครับ นี่ล่ะ ได้เลยอันนี้ก็ได้
อันนี้ซับเพิ่นเงื้อให้ซับเพิ่งเพิ่งอยู่นี่
<laughs> ไปเลยตัวนี้กันเนาะ
โดย
เงือบอยู่
งานบ่ยากมัดด้วยมือได้ก็มัดโลดนะ
แต่ว่านี่ก็ไล่มาพี่เนาะ
โดยไล่ไปแล้วลงอยู่แล้ว
ไล่มาพี่ก็ลงหันเนาะ
ทั้งลุ่มมันจะหัวก็ยาเขาซ่อนเอา ยังกักเอา อันซ่อนใส่หินก็ได้
น้องพี่น้องเนาะ แต่ใส่ฝากระจาดนี่ลำเลียงประมาณ 4-5 แผ่นนี่ก็สิหนูดีในจักหน่อยพี่น้องเนาะ นี่สังกะสีเนาะ อ๋อผมนี่ครับ
ตอกได้อยู่บ่
พ่อแล้วทำทั้งที่เอื้อยตะอันน่ะ เอื้อยตอกตะปูอยู่แผ่นนั่นก็ได้ อันนี้มันก็บ่เซียนเลยแล้วสังกะสีหั่น ยังสิไปมัดแนบหางใหม่อยู่
สิไต่มาพี่วะ
ตัวไหน
สิไต่มาหางไม้พี่บ่
เอาบ่แล้วเฮาก็มีเสือกเฮาก็มัดข้องไม้เฮาก็ดึงจองจองลง เป็นหยัง
จ้องมันปลายมันนี่บ่
จ้องปลายมันลงหะเด้
อ๋อจ้องปลาย
แล้วก็ซีมันก็บ่เซียนแหละ
จ้องปลายแล้วก็มัดใส่หมกขาวมันนี่เนาะ
โดย ก็บ่เซียนได้สังกะสีก็ได้เพราะว่าทั้งหัวก็ตอกเลยเด้ งูแหละ
เนาะ อันนี้พี่น้องเอ้ย คำมืดเดี๋ยวเนาะบ่ลงง่ายบ่แม่ ฮะ
ลงจะได้มือ
โอ้บืนจังต่อซะเนาะ
ตาใหม่ ลงแล้วนี่ บอกนี้แล้ว
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะอาบน้ำอาบในเนาะ
โดย
มันก็ค่ำมืดเลย แดดฮ้อนเอ้าอะไรมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้มื้อนี้ก็ น้ำฝนตกลงมานี่อ่างอยู่นี่นี่เนาะ ติเบิดน้ำอยู่นี่ เอาเนาะบ่เสียงซื้อ ไข่ไก่มาฝากเราพี่น้องเนาะ แผงหนึง เอากันต้มนี่แหละ ต้มทอดหรือแกงว่ากันเนาะ อันนี้หากไม้ยังไงนี่นะ
ไม่จิก
ฮะ
ไม่จิก
อ๋อบ่แม่นหากมันไม้ขะยูงบ่
หางไม่จิก บ่
นึกว่าหากไม้ขะยูงนะ
หางไม่จิก
หากไม้จิกเนาะ
โดย
แบบเอามาพังไว้ซื่อเนาะ
มาฟังไว้ซื่อ
แบบโซ่นะนี่เนาะคันสิว่ากัน
ๆโดย
แต่ว่าเฮายอมตรงที่ว่าคอกไก่นี่แหละนี่เนาะบ่มีให้
ก็สิมีอยู่นั่นแหละ
<laughs> แต่มันต้องมีอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่
ยามแล้งช่วงนี้ให้หลายครับ
บ่เสียงรับลูกแล้วมาเลยบ่
แม่นอยู่ในรถนั่นแหละนี่เพิ่นอยู่เทิงเพิ่น
โดย
ว่าสิเข้ามาบ้านแล้วบัดนี้ก็ได้แวะเข้ามานี่แหละ
โดย โดย ขอบใจหลายๆเด้อบ่เสียงเด้อที่แวะมาเยี่ยมมายามตลอดเด้อบ่ถิ่มบ่ปะเด้อ
โดย นั่นแหละพี่น้อยก็สิเข้ามา
ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเป็นที่พึ่งของคนยากคนจนทั้งหลาย สาธุ
ก็สิเข้ามา เยี่ยมมายามตลอดอยู่หรอกเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลปานใด
โดย
ในมื้ออื่นก็สิเข้ามาอีกมาเบิ่งนำกันอีกนี่แหละเนาะบ่มีหยังก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งนี่แหละเนาะ
โดยโดย โดย โดย
เอาเด้ออ้ายเด้อ ไข่ไก่
ขอบใจ
ต้มเนาะ ต้มหรือว่าทอดจังไดก็ เฮ็ดเอาเนาะ
โดยโดย
กินนี่แหละสองคนเนาะเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย โอ้ มาแล้วบ่ <laughs> พี่น้อง
เหยียบมินเลยเด้อ
เออไปมินได้เนาะ โอ้ มาแล้วมาแล้วบัดนี้พี่น้อง เก่งนี่โดเนาะโอ้57 ปี โอ้57 ปีแต่ว่าอันแม่เรานี่มักคนมักแต่งหน้าแต่งตาเนาะ คนมักงาม ก็ได้เบิ่งแบบ นี่เนี่ยจักหน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะคือหนุ่มแน่ กับเราเฮ็ดเวียกกันจังซี่แหละเนาะ โอ้ ถุงอุปกรณ์อันนี้เนาะ เนาะลงมาบัดนี้อาบน้ำอาบใน มันค่ำมืดแล้วพากันหาอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ้พี่น้องอันนี้คือชีวิตประจำวันเด้นี่เนาะถ้าบ่เฮ็ดนี่ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นฮ้องว่าชีวิตประจำวันในครอบในครัว เอาเนาะเบิ่งบางว่าฟ้าฝนก็คงสิบ่ตกดอกเนาะ
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง
<laughs> อารมณ์ดีห้องเพลงได้พี่น้องแล้วกัน
ว่าเห็นได้สะ
<laughs> เออ บ่เมื่อยไปมันก็เมื่อยซื่อๆเนาะ
โอ้ยซีเรียสมันหยังเนาะ มันเคยมันชินชากับการที่เป็นเลยได้สะ
ไว้เนี่ย ไว้เนี่ย
เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อลูกเอ้ย
โดยแม่ ไข่ไก่เด้อ
โดย
นั่นแหละ พากันต้มกิน
ขอบคุณหลายๆล่ะเอ้ยหลังมาเทมาคำตุกแก้วของกินทุกอย่างบ่ให้ลูกให้
ต้มจ้ำนั่นนี่แหละ เนาะ
คำกำแก้มไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมาหาเจ้าเด้อบ่าวหยังบ่าวเตียงบ่
เฮาบ่เสี่ยง
บ่เสียงบ่เสียง
บ่เชียงบ่เออ เงินไหลกองทองไหลมาเด้อบ่ขาดสายคือแม่น้ำโขงนี่
สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไหลมาไหลมา ได้มาหลายๆจะล้นจะเหลือจนมาให้แม่ใช้น้ำแน่
<laughs>
แต่นี่ต่อไปให้แม่ซ้ำใดก็ไหลมาหลายกว่านั้น เป็นลาดเป็นโกดจนนับบ่ไหวเด้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสาธุเนาะขอให้
จนนับบ่ไหวเงินคำกำแก้วก็จนนับ
สม มุ่งมา่ปรารถนาคือทั้งแม่เพิ่นอวยพรให้
บ่ไหว ไหลมาหาลูกแล้วก็ไหลมาหาแม่อีกพ่อมีหลายๆก็แห้งสิให้อย่างบ่อั้น
โดย สาธุเนาะ
คันคนเฮามีหลายแล้วก็สิให้อย่างบ่อั้นนั่นแหละ คันมีแน่คือขาดเคินๆก็เบิ่งตัวเองไปนำเนาะแห้งไหลมาหลายบาทนี่
คัน
บ่ได้ขาดคำว่าขาด
มันเพิ่นฮ้องว่า
มีแต่ไหลเข้ามาหลายๆ
ถ้าเรือธงเรือไทยนี่มันก็สิไหลไปเบิดนั่นแหละเนาะ
แนวนั้นแหละ
จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สิ่งที่เรามองเห็นนี่แหละเนาะโอ้ย
บ่เป็นหยังดอกบาดนี้หั่น ก็แน่นแล้วล่ะบ่เป็นดอกบาดนี้หั่น
คานอย่างพวกนี้เจ้าตอกใส่เบิดแล้วนี่เนาะ
โดยตอกเบิดแล้วล่ะลูกเอ้ย ตอกเบิดแล้วนี่มันก็ค่อยลงมานี่ เฮาก็เอาขึ้นไปตัวสั้นตัวนี้นี่ ยัดเข้าไปสั้นตัวนี้แล้วก็มัดเอามัดเอาก็ได้ อันนี้บ่เป็นหยัง เฮาก็เอาไม้ขึ้นไปทางนั้น เฮาก็แนบมัดลงอีกก็แล้ว บ่ไปดอก ย่านมันไปค่ะ
มีแต่มื้อนี้มีแต่ต่อเติมตัวนี้เนาะ มันแล้วมื้อนี้เนาะ
มื้อต่อเติมตัวนี้แล้วก็แล้ว
เอาเนาะ
กินข้าวกินน้ำกับหยังแหละ อันนั้นลูกน่ะ
หลานน้อยมาได้อยู่รถนะ มาแต่โรงเรียนครับ
มีแต่เอามาทั้งพี่แล้วลืมฮอดลูกฮอดหลาน
บ่ กินแล้ว เพิ่นกินอยู่ในรถนะ
เออ เอา
เฮาซื้อข้าวกล้องมาให้เพิ่นอยู่
บัดว่าที่มีแต่เอ็นดูแม่ ผัดลืมหลานลืม
บ่
เว้าบ่ได้เด้
กินมาแล้ว เพิ่นกินอยู่ในรถนั่นแหละ
ขอบมุกขอบใจหลายๆ ซั่น
เนาะ เอาซะเนาะแม่ มีแต่ว่าเฮาสิเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
โดย โดย โดย
อยู่ดีมีแฮงเนาะ มาเยี่ยมยามช่วง
โดย
ตอนค่ำตอนแลงๆ มื้อเช้า มื้อนี้ก็ตอนแลงเนาะ มื้อเช้านี้ก็มา
ลูกก็อยู่ดีมีแฮงคือกัน เดินทางโดยตลอดปลอดภัย พบแต่สิ่งดีๆ ขอให้เป็นผู้มีบุญ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สาธุ มีแต่ว่ามื้ออื่นเนาะ คันนั้นก็สิมาเยี่ยมมายามอีกตอนเช้าเด้อ
โดย
เดี๋ยวเฮาสิออกเมือก่อนแน่บัดนี้เด้อ
โดย โดย
เป็ดไก่ยังบ่ทันได้เกือเด้นี่เนาะ
ยัง
พอดีแล้วซะเนาะ ไปเกือเป็ดเกือไก่เนาะ
ซุ่มก็บ่ทันได้ให้ข้าวให้น้ำเลย พอแล้ว มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นก็อาจจะแล้วแหละล่ะ ล่ะเอ้ย
โดย เอาซะเนาะ เอากลับก่อนเด้อซะเด้อ
โดย โดย
โดย โดย เอาอยู่ดีมีแฮงแม่เด้อ สบายดีเด้อ
โดย
โดย เอาเนาะ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ ทางอันอ้ายอาดนำเด้อ
โดย เดินทางปลอดภัยเด้อ บ่เสียงเด้อ
โดย โดย
ขอบคุณขอบใจหลายๆ ที่มาเยี่ยมมายาม บ่ถิ่มบ่ปะ
โดย โดย เอาเนาะ สู้ๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ
สาธุ
เอาเนาะ เบิ่งได้ เอาเข้ามาให้แน่ เนาะ อยู่ทุ่งนาสิบัดมองเข้าไปทางในบ้านมาเสียงตู้เสียงเพลงเนาะ ต่ำอยู่
ก็อยากไปฟ้อนนำเขาอยู่
โอ้
บ่ให้ไปกับบ้านนี้
<laughs> เนาะ เอาเบิ่งรอบๆ นำกันอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นสถานที่นี่แหละพี่น้องเนาะ หม่องเราอยู่นี่ก็สิห่างอยู่เนาะ แต่ว่าทางนี้เจ้าของที่เพิ่นให้เช่าอยู่นี่ เพิ่นก็นอนอยู่นี่อยู่พี่น้องเนาะ แต่โค้งไปพุ้นเขาเจ้าก็นอนอยู่เถียงนาพุ้น เข้าไปพุ้นก็สิหมู่บ้านเนาะ ขึ้นไปยับลงไปพุ้นแล้วพี่น้อง หมู่บ้าน แต่ว่าเฮามาแต่ทางนี้เนาะ เฮามาแต่ทางนี้แหละ เส้นเข้ามานี่โค้งออกมาพี้แหละพี่น้องเอ้ย ทางโค้งเนาะ แต่ว่าทางก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ ก็คือว่าຫັ້นแหละพี่น้องเนาะ คือพี่น้อง FC คอมเมนต์มากะหลายเนาะ ออกความคิดเห็นกันก็คือค่อนข้างเดียวกัน ก็คือเรื่องที่ดินที่ทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นไปได้ก็ แต่ว่าก็คือเฮาฮู้กันหั้นแหละพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเนาะ อันนี้บ่าวเชียงเว้าโดยตรงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คนใดที่ถือศาสนาพุทธ หรือว่าเชื่อในศีลในธรรม เชื่อในบุญหรือว่าแห่งกรรมนี่ บ่าวเชียงจึงยกตัวอย่าง แล้วแต่บุญวาสนาเราได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าบุญชาติก่อนหรือว่าบุญชาตินี้เนาะ อันนี้ก็เป็นบุญชาตินี้ที่เฮาได้มาพบเจอกัน แต่ว่าเรื่องราวนี่สิเป็นผลดีหรือว่าบ่ดี หรือว่าได้ระดับหนึ่งก็จะติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับเฮาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เอาละพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ค่ำมืดแล้วบ่าวเชียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ เอาเนาะ ขอบมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนนะพี่น้องเด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยในหน้าที่การงานเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี